สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะนี่ค่ะไม่ซื้อแล้วนะ <laughs> จำได้แบบวันนั้นอะ
ไม่ซื้อแล้ว
ไม่ซื้อดูอย่างเดียว
ไม่ซื้อด้วย
ไม่ซื้อไม่ซื้อหรอกเป็นไงโอ้ยน่ารักมาก
อ่า สุดหล่อ
แซลมอน
สมัย
แซลมอนลูก
แซลมอนสนใจพี่กุมะ
ดูตัวนั้นตัวนู้นตัวนู้นคือแบบครูม้าแบบดูจะตื่นเต้นแซลมอนมาหาเจอเร็วน่ารักปะโอ้ยน่ารักมากโอ้ยตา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 ย
สนใจสนใจพี่ สวย
โอ
เหมือนรูปรูปวาดเหมือนการ์
มาก
้ย
ตูนอะ
ดูดิ
มองกล้องหน่อยลูก
อือหือ
อู้ดูตาดิ
ใช่ไหมดูจมูกชมพู
น่ารักซนมาก ซนมากครับ
อืม
ต้องมีถุงเท้าด้วยนะ
ตื่นเต้นเหรอ
ใช่ดูสิ
มันเป็นส้มสีส้มขาว
น่ารัก อืม
นิ่งเหรออยู่กับแม่แล้วนิ่งเหรออันนี้เป็นลูกใครครับ
อันนี้ลูกน้องนั่นเอาเป็นเป็นน้องน่าจะลูกพ่อเขาแหละ
ลูกพ่อ
ก็วันนั้นไปซื้อใช่ป่ะตอนแรกคุยไปคุยมาจะเอาเอาน้องหมาใช่ป่ะนี่อีตีหน้าอย่างนี้เลย หน้าแบบหน้าตึงเป็นหน้าตึงโบเลยอะ
น่าเตือน เห็นชัดเจน
ชัดเจนมากว่าแบบจะเอาหมาเหรอฉันอยากได้แมวนะแล้วจัดไปสองใช่ไหมใช่ไหมอันนี้ของพี่นันนี้ อันนี้น้องอยู่ด้วยกันได้เลยป่ะ
ใช้ได้ครับใช้ได้
ทำให้ลูกเจอสักหน่อยไหมอันนั้นก็คึกเหลือเกิน
ด้วย
พี่กุมาร
พี่ไข่มุกสองแน่ๆอ่ะปะเข้าเข้าเข้าปะเขาแบบว่าคึกสุด
โอ้ยดูดิ
เอามาเนี่ยเอามาเนี่ย
ๆนะ
เอามาเนี่ย โอ้สีใกล้เคียงกันเลย
บ้านนี้ก็จะมีแต่ส้ม
คิดถึงเนาะ
ไม่แล้วคุณแซลมอนไปไหนอะคุณแซลมอน
อืม
กินดีอยู่ดี
คุณแซลมอน
พ่อคุณแซลมอนมา พ่อคุณแซลมอนมา
คุณแซลมอนเข้าไปนู่นแล้วคุณแซลมอน
คอย
เออนี่รับแขกสุด
คอย คอย
อืมรับแขกสุดอะไรสุด
คอย
คอยไม่เป็นแล้วเหรอ
ไม่คอยแล้วรุ่นนี้
ไม่คอย
วิ่งแบบอุ้ยคึก
พลอยคืออะไรไม่เข้าใจ
นั่งเฉยๆนั่งเฉยๆนั่งเฉยๆ อืมนั่งเฉยมาก
ไปไหนนะ
เชื่อฟังสุดอ่ะแซลมอนตอนนี้แซลมอนหายไปแล้วนะมันซึก
พลอยคืออะไรไม่เข้าใจ
อยู่ใต้
มาแล้วมาแล้วมาแล้วโอ้ยตายตายตาย
แม่อุ้มแม่อุ้มน่ารักดูขาดิ
ขามีอยู่นิดนึงอะลูกเอ้ย
ขามีอยู่สามเอ็ด
ขาผมประมาณนิดเดียว อืม
เขาลืมให้มาเหรอลูกดูขาอุ้ย
ดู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 โอ้โอ้อยากอยากจะเดินอยากเดินอ่ะเดิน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 
นี่เป็นลูกทุกคนเลยเหรอคนเนี้ย
อันนี้ยืนแล้วเหรอลูก
รักทุกคน
นี่รักทุกคน
ดูดูดิ นี่นี่หนูยืนแล้วเหรอครับหนูยืนแล้วเหรอครับ สงสัยได้กลิ่นแมวเหมือนกัน ดูหน้าพ่อดิพ่อยิ้มหน่อยพ่อแหมวันนี้มีรอยยิ้มนะ
เพิ่งตื่นเพิ่งตื่น หน้าตึงเลยตอนนั้นบอกไม่เอาแมว แซลมอนมานี่หน่อยลูกแซลมอนสำรวจก่อน
ไปหาแม่ ไปหาแม่จอยเลย
ที่ไหนครับเนี่ย
อ๋อชาเย็นก็จากฟาร์มนี้
ใช่
กดเข้าไปนู่นละ เข้าไปนู่นละ
หนูไปไหนลูก
สำรวจโลกแซลมอนสำรวจโลก
อืมอุปกรณ์เยอะมากเลย ของเล่นเพียบ
ถูกไหม
กงนี่คือบนล่างเลยนะ
หมดละ
แล้วนี่ตีสี่ตื่นแล้วปลุกแล้ว
บอกอย่างดี
ใช่เขาจะเห่าหิวข้าว
ตีสี่ตื่นแล้วเรียกนี่ท่าเดียวกันเป๊ะ แบบเดจาวูมากเลยอะบอกว่าห่างกับไข่มุกแป๊บนึงนะ เรียกแล้วตอนนี้เริ่มเรียกเห่าเรียกเนี่ย อ่ะไปไหนแล้วแซลมอนลูก
แต่มันเข้าร่องนู้นไปแล้ว
แซลมอนคือ
นี่นี่นี่มาแล้ว
แซลมอนไปไหนแล้วลูก
แซลมอนมาแล้ว
เข้าเข้า
มาแล้ว
เดินเดินสำรวจน่ารักดูดิ
นี่เขาเป็นขนยาวเหรอคะ
ใช่ครับเดี๋ยวแบบโตขึ้นก็จะยาวกว่านี้ครับ
อืม
ยังเด็กอยู่เลย
ดูพี่น้องเขาเขาคุยกัน
เนินมาแล้วชาเย็นเนินชาเย็น
โอ้มาแล้วท่าเลย
อ่ะมาอยู่กับพี่ชาเย็นนี่นี่พี่ชาเย็นมาแล้วลูกสำรวจสำรวจ
ไม่ใช่ยังเห็นราคาเลย
นี่
พี่ชายเย็นกลัวน้อง
นู่นน่ะกลัวขี้ป๊อตตัวนั้นอะ
พี่ชายเย็นกลัวน้อง
นี่ จำกันได้ไหมพี่ชาย
ตัวใหญ่มาก
ชายเย็นเป็นของเหลว
ว่าง
หัวหน้าเลย
น้องว่างตาแข็งปัดเลย
นู่นนู่นนู่นไปแล้ว
ไปแล้วไปแล้วดูกระโดดดูดู
ไม่สนใจใคร
โซนน่ะ
ดูดูไปแล้ว
ไปประตูไหม ไปเอาน้องมาบนตัว
ไปไหนล่ะ
เดี๋ยวมุดไปมุดมา
น้อง
นี่พ่อพ่ออุ้มมา ในตัวนั้นก็จะออกดู คุณแม่เข้ามาข้างในได้นะคะนั่งนั่ง
อ่า
อ่ะ
กลัวเหรอกลัวเหรอ
สีเขาจะอันนั้นเขาจะเป็นส้มส้มเอเป็นทองป่ะ
ใช
ทอง่ปลายขนเขาจะสีดำครับ นี่แต่ถ้าเป็นส้มแท้ ปลายหลังเขาจะไม่สีดำเลย
อืม
เป็นส้มขาว
โตขึ้นก็คือสว่างขึ้นเรื่อยๆเนี่ย
มีเสียงมีเสียง
มีเสียง
อนาคตเรา
เอาแต่ใจนะเนี่ย
โอ้สุดที่สุดเลย
อย่านะอย่านะ
โลกโลกโลก
อย่านะลูก จากที่เหลือสามสามเซนจะเหลือเซนครึ่งแล้ว ดูดิปุ๊กปิ๊กอะ
อุ้ยอุ้ย
ไม่
ทำไมหนูตัวใหญ่มากเลยหนูกลัวเขาอะ ตอนแรกนึกว่าจะชื่อชาไทย
แซลมอนใช่งงตอนนี้ยังแยกชื่อแมวไม่ถูกเลยค่ะ
มีหลายชาวะ
นี่น่าสีมันแซลมอนเลย
คือพี่นี่เขาชอบกินแซลมอนตั้งชื่อน้องแซลมอนจ้ะ
ไม่มีใครมีความสุขไปมากกว่าหนึ่งแล้วล่ะ
อืม
เซอร์ลิงไง
นะ
อืม เพิ่งตื่นนะเบอร์ไปหมด แต่คงไม่มีใครคือเท่าไอตัวข้างในกรงแล้วล่ะ
เนาะใช่ไหมครูมะเดี๋ยวครูมะค่อยออกมาเล่นเดี๋ยวครูมะดึงดึงนะ ครูมะดึงดึงเหมือนพี่ไข่มุกนะ
จะไปไหนหนูกล้าโดดเหรอหนูเก่งเหรอ
ดูแลกล้านะ
กล้าโดดเลย
ดูแล้วไม่กลัวนะเนี่ยหืม ดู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 
อยากเล่นกับพี่เขา
ดูดูไปละไป
แบบนี้
มาดูตา
อันนี้เขาจะตาโตไงแต่แซลมอนอ่ะเขาตาเขาจะเล็กแต่ตอนเนี้ย
อุ้ย อุ้มดิ อุ้มดิ ตะตะเอ
ดูหางแซลมอนดิหางใหญ่มาก
ฟูไงเขาแบบขนยาว
หน้าหวานมากเลย
แซลมอนก็ตัวผู้เหรอคะ
ตัวผู้หมด
ใช่ค่ะ
พี่ชอบถามหนึ่งเลยนะ <laughs> เขาจะบอกว่าพี่หนึ่งจองไว้นานแล้วครับ
แล้วดูขากับชมพูนะขากับจมูก
จองไว้นานแล้ว
อุ้งเท้าอุ้งเท้า
อืมอุ้งเท้าอ่ะดูดู
แต่ได้มา
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เธอแสบอ่ะเนี่ย
ไม่ได้กลัวอะไรเลยนะพร้อมโดดนะ
แมวส้มมา แมว
ว้านั่นไงนั่นไงนั่นไงบอกแล้ว
พลาดเหรอ
มันโอ้ยนี่ยังไม่กล้ากระโดดเลยนะน่ะ
จริงเหรอ
ไหนเอาขามาวัดที่เหลือเท่าเดิม
สุด กระโดดบินไปค้างคาวเลยนะเมื่อกี้
อยู่นี่
ตายแล้ว ลูกเอ้ยเป็นอย่างนี้อยู่แล้วไง
พี่ชายเย็นสุขุม
เออนั่นคิดดูอยู่ในจุดที่กล้ากระโดดแล้ว
มาแล้วมาแล้ว
ไปแล้ว
เขาลืมไปเปล่าอ๋อเขาจะเป็นไข่มุกสาขาสาม ไข่มุกสาขาสามเหรอลูกยืนสองขา
ยืนสองขาโชว์หน่อยสิเร็ว
สองขาไหนดูสิไหนดูสิ
อะไรก็กินกินเหมือนชาเย็นใช่ป่ะข้าว
ใช่ครับ แต่จริงๆก็พอเย็นดิบก็ประมาณ
ไปหาแม่จอยเร็วไปหาแม่จอยเร็ว
สามสิบกรัมต่อมื้ออะไรเงี้ย
ไปหาแม่จอยเร็วลูกไป
งงอยู่ว่าตัวอะไรวะเนี่ยทำไมมันคึกเกิน
เป๊ะเลย
ไว้คุณโต
มองใหญ่